สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ผมจะพาพี่น้องมาทดลองเพาะ กระพี้เขาควายครับ ผมซื้อ <coughs> ฝักก็มาจาก Facebook นะครับ อันนี้ครับผมเพิ่งแกะมานะครับ <coughs> ไม่รู้เขาจะงอกหรือเปล่าผมเป็นไม่เคยรู้จักต้นไม้ชนิดนี้เลย แต่ผมรู้แต่ว่าเป็นไม้ตระกูล พยุงนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งทนแล้ง ผมสนใจเข้าตรงนี้ก็เลยทดลองเอามาดู ผมซื้อต้นเข้ามาก็ได้ครับ แต่ผมอยากรู้ว่า ตั้งแต่ต้นถ้าสามารถทำเองเนี่ยมันจะเป็นยังไง อันนี้ที่ผมแกะมาแล้ว <coughs> นี่เป็นเปลือก นี่ที่แกะมาแล้วได้แค่นี้ เห็นว่าเมล็ดมันแฟบๆนะครับ ไม่รู้มันจะงอกหรือเปล่า เป็นครั้งแรกครับพี่น้อง <coughs> ลำดับแรกผมจะใช้วิธีแช่ด้วยน้ำก่อนครับนะครับ ผมจะแช่ด้วยน้ำ แล้ว ผมอาจจะ เติม สังเคราะห์แสงไปนิดนึงครับพี่น้อง เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนิดนึง พอดีทำมือเดียวนะ คนให้เข้ากันนะ เสร็จแล้ว ผมจะแช่เข้าไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วผมจะดูเรื่อยๆว่าครึ่งชั่วโมงพอไหม นะครับ นี่เป็นครั้งแรกครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันดูนะครับ ผมต้องเพาะเพื่อให้ น้ำมันซึมเข้าไปใน เมล็ดก่อน ผมต้องแช่เพื่อให้เมล็ด น้ำมันซึมเข้าไปในเมล็ดเขาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมา ขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมจะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมจะดูอีกทีว่ามันจะเพียงพอไหม นะครับ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยเจอกันนะครับ